สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ครูชื่อครูอมรรัตน์ขวัญชัยภูมินะคะ หรือครูตาลค่ะ ครูสอนในวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนในเรื่องของศาสนาต่างๆในประเทศไทยค่ะ เอ๊ะ พอจะมีใครทราบไหมคะ ว่าในประเทศของเราเนี่ยมีกี่ศาสนานะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คือพระพุทธศาสนา หรือศาสนาพุทธนะคะ สัญลักษณ์ของศาสนาพุทธคือธรรมจักรนะคะ สถานที่กำเนิดคือประเทศอินเดียนะคะ พระศาสดาของศาสนาพุทธคือพระพุทธเจ้านะคะ คัมภีร์ของศาสนาพุทธคือพระไตรปิฎกนะคะ ศาสนาต่อมานะคะ คือศาสนาอิสลามนะคะ ศาสนาอิสลามมีสัญลักษณ์คือ ดาวและพระจันทร์เสี้ยวนะคะ สถานที่กำเนิดคือประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะ พระศาสดาคือพระนบีมูฮัมหมัด คัมภีร์ของศาสนาอิสลามคือคัมภีร์อัลกุรอานนะคะ ศาสนาต่อมานะคะ คือศาสนาฮินดูค่ะ ศาสนาฮินดูจะมีสัญลักษณ์คืออักษรเทวนาครี อ่านว่าโอมนะคะ สถานที่กำเนิดคือประเทศอินเดียค่ะ พระศาสดาของศาสนาฮินดูมีพระพรหม พระนารายณ์ และพระศิวะนะคะ คัมภีร์ของศาสนาฮินดูจะเป็นคัมภีร์ต่างๆนะคะ เช่น คัมภีร์ประเวท คัมภีร์พระพรหมณะ และคัมภีร์อุปนิษัทนะคะ ศาสนาสุดท้ายนะคะ คือศาสนาคริสต์นั่นเองค่ะ ศาสนาคริสต์นะคะ มีสัญลักษณ์คือ ไม้กางเขนหรือสัญลักษณ์กางเขนนั่นเองค่ะ สถานที่กำเนิดนะคะ คือประเทศอิสราเอลค่ะ พระศาสดาของศาสนาคริสต์คือ พระเยซูนั่นเองค่ะ คัมภีร์ของศาสนาคริสต์คือคัมภีร์ไบเบิลนะคะ นะคะ การทำความดีตามหลักศาสนา แต่ละศาสนาจะมีข้อปฏิบัติที่แตกต่างกัน แต่ทุกศาสนาสอนให้เราเป็นคนดี ละเว้นความชั่วนะคะ อยากให้ทุกคนปฏิบัติตนตามหลักศาสนาของตนเองอย่างถูกต้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ